วันจันทร์ที่ 29 สิงหาคม 2565 เวลา 9:30 น.นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เข้าร่วมประชุม คณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการจังหวัด และนายอำเภอ ครั้งที่ 8 2565 ประจำเดือนสิงหาคม ในรูปแบบประชุมผ่านระบบซูมมีตติ้ง จากห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ชั้น 3 ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธี ยางตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในการประชุม วันจันทร์ที่ 29 สิงหาคม 2565 นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการร่วมประชุมดังนี้ เวลา 13:30 น.ร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อย จังหวัดยโสธร ประจำเดือนสิงหาคม 2565 เวลา 15:30 น.ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดยโสธร ครั้งที่ 8 ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ชั้น 3 โดยมีนายสุวัฒน์ เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในการประชุม เวลา 13:30 น.นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดยโสธร ครั้งที่ 3 2565 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานประกันสังคมจังหวัดยโสธร โดยมีนายชัยวัฒน์ แสงสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในการประชุม เวลา 21 นาฬิกา นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้พนักงานตรวจแรงงาน พนักงานตรวจความปลอดภัย เข้าร่วมปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนและเป็นวาระแห่งชาติในสถานประกอบกิจการจำนวน 5 แห่ง โดยการตรวจเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีหนังสือเชิญพบเจ้าของสถานประกอบกิจการ เพื่อให้ข้อเท็จจริงและยื่นเอกสารเพิ่มเติมในการปฏิบัติตามกฎหมายพรบ.คุ้มครองแรงงาน 2541 ทั้งนี้ได้เชิญชวนให้ร่วมกิจกรรมมาตรฐานสถานบริการและสถานบันเทิงปลอดภัย เพื่อรณรงค์และพัฒนามาตรการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการประเภทสถานบริการและสถานบันเทิง วันพุธที่ 31 สิงหาคม 2565 เวลา 13:30 น.นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวสุจิตา เยาวราช ร่วมประชุมคณะทำงานจัดทำชุดข้อมูลสถิติทางการที่สำคัญเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจในระดับพื้นที่จังหวัดยโสธร ครั้งที่ 1 2565 เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานพัฒนาระบบข้อมูลที่เป็นดิจิทัล นำไปสู่การเปิดเผยข้อมูลภาครัฐที่สอดคล้องกับประเด็นสำคัญในระดับพื้นที่ หรือประเด็นการพัฒนาจังหวัด รวมถึงดำเนินการจัดทำร่างแผนพัฒนาสถิติระดับจังหวัด นำเสนอขอความเห็นชอบต่อคณะกรรมการสถิติระดับจังหวัดจังหวัดยโสธร ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ โดยมีนายชัยวัฒน์ แสงสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานการประชุม วันศุกร์ที่ 2 กันยายน 2565 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีหญิงดวงใจ โสภา นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจ และเพิ่มประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปีงบประมาณ 2565 ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล และสื่ออิเล็กทรอนิกส์โปรแกรมซูม ณ ห้องประชุมหมอนพิชชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ โดยมีนายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุม เวลา 10 นาฬิกา นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวสุจิตา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองมาตรฐานฝีมือแรงงานตามมาตรา 26 ประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อพิจารณาการจัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานตามมาตรา 26 สาขาอาชีพภาคบริการ สาขาพนักงานรับรถยนต์ระดับ 1 ณ ห้องประชุมไตรเทวา 1 อาคารอำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดยโสธร โดยมีนายภัสกร จะเรียมพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดยโสธร เป็นประธานในการประชุม เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นางสาวราตรี สังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวสุจิตา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดยโสธร และคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดยโสธรครั้งที่ 11 เดือนละ 1 ครั้ง โดยมีประเด็นการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงแรงงาน นโยบายจังหวัด และการบูรณาการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานภายใต้ ภายใน ภายนอกสังกัดกระทรวงแรงงาน และดำเนินการตามข้อสั่งการต่างๆ รวมถึงปัญหาอุปสรรคในพื้นที่ที่ส่งผลต่อการขับเคลื่อนภารกิจ พร้อมทั้งรายงานผลการประชุมส่งให้สำนักงานตรวจและประเมินผลภายในวันที่ 5 ของเดือนถัดไป ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดยโสธร ศาลากลางจังหวัดยโสธร ชั้น 4 โดยมีนางอาภา ศรีสา แรงงานจังหวัดยโสธร เป็นประธานในการประชุม